จุกแน่นกลางอกนะคะ แสบร้อนแล้วก็เหมือนแบบ กินอะไรก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วเหมือนแบบมันอิ่มมันจะดันออกมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรอค่ะ มันจะมีอาการจุกเสียดแน่นอยู่ตลอด เป็นหนักสุดก็คือแบบแน่นหน้าอก แล้วก็แสบกลางอก มันเหมือนมันแบบน้ำมันตีขึ้นนะคะ เหมือนลมมันดันขึ้นนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอ่ะแบบไม่ได้เป็น แต่พอไปดูในเน็ตอ่ะเออก็รู้ว่าตัวเองเริ่มเป็นมีอาการของกรดไหลย้อนนะคะ เราพอเรามาเจอกับตัว ยูคิวแมค เนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆดีขึ้น กินกระปุกแรกเนี่ยเริ่มรู้สึกเลยว่าอาการดีขึ้น ก็ประมาณ สอง กระปุกค่ะ หลังจากนั้นดีขึ้น
กรดไหลย้อน ยูคิวแมค จากการผสมผสานกลุ่มสารสกัดสำคัญจากธรรมชาติทั้ง สาม ด้าน และมาพร้อมกับ สอง เทรดมาร์คสำคัญ
เริ่มเป็นครั้งแรกเลยอะค่ะ คือตอนเราท้องค่ะ คือพอท้องปุ๊บเนี่ยจะมีอาการเป็นเหมือนกรดไหลย้อนนะคะ ตั้งแต่ท้องลูกชายอะค่ะ ตอนนั้น ตอนนี้ลูกชายห้าขวบแล้วนะคะ ก็เป็นมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นหนักมาก แต่ก่อนอะเป็นคนที่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็ชอบกินกาแฟ แต่มาพักหลังเนี่ยกินเผ็ดก็ไม่ได้ ปวดท้องแสบท้อง แล้วก็กินกาแฟเนี่ยก็จะมีแบบจุกๆแน่นๆ แล้วก็แบบ มันดันอะ มันดันแล้วมันแสบ เป็นหนักสุดก็คือแบบจุกแน่นกลางอกนะคะ แสบร้อนแล้วก็เหมือนแบบ กินอะไรก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วเหมือนแบบมันอิ่มมันจะดันออกมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรอค่ะ มันจะมีอาการจุกเสียดแน่นอยู่ตลอด แล้วตอนช่วงที่พอหลังคลอดลูกปุ๊บก็พยายามที่จะลดน้ำหนัก อดอาหารหรือว่าทำ ไอ เอฟ เนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าพอท้องว่างปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการทันทีค่ะ แล้วเราพอเรามาเจอกับตัว ยูคิวแมค เนี่ยค่ะ อาการอ่ะก็จะค่อยๆดีขึ้น กินกระปุกแรกเนี่ยเริ่มรู้สึกเลยว่าอาการดีขึ้น ก็ประมาณ สอง กระปุกค่ะ หลังจากนั้นอาการดีขึ้น แล้วก็ กินกาแฟได้ กินเผ็ดได้ค่ะ แล้วก็ ทำ ไอ เอฟ ได้ยาวนานขึ้นค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีอาการนั้นแล้วค่ะ
กรดไหลย้อน ยูคิวแมค